สวัสดีค่ะโบ BN2 นะคะ วันนี้นะคะโบก็อยากจะมาฝากผลงานแรกนะคะ ซิงเกิลแรกในชีวิตนะคะ กับเพลงฉันมาคนเดียวนะคะ ก็ on air ใน YouTube เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ในช่องให้เราด้วยนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะคะรบกวนเข้าไปกดไลค์และแชร์ให้เราด้วยนะคะ
พูดได้เหรอ พูดได้เหรอ โอเค งั้น ถ้าพูดถึงเรื่องการเมืองนะคะ แนนคิดว่าตอนนี้ทุกคนก็คือ ก็คือรู้เรื่องการเมืองกันหมดแล้วเนาะ เพราะว่าในยุคปัจจุบันมันก็จะมีทั้งข่าวสาร มีทั้ง Facebook ไอ จี อะไรต่างๆนะคะ ก็คือทุกคนก็ จะยุ่งเกี่ยวกับการเมืองกันหมดทุกคน แต่ว่าสำหรับแนนนะคะ แนนรู้สึกว่าทุกๆคนนะคะเป็นเหยื่อของการเมืองกันมามากพอแล้ว แนนรู้สึกว่าแนนอยากจะให้ทุกคนนะคะหันมาสามัคคีกันสักทีนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ฝั่งไหน พรรคไหนหรือว่าพวกไหนนะคะ แนนก็อยากให้ทุกคนแบบสามารถจะรับฟังกันได้ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าโบเนี่ยเกิดมาในยุคของประชาธิปไตยเนาะตั้งแต่เด็กที่เกิดมาเป็นวัยนี้เลย ประชาธิปไตยเลยเกิดมานะคะ ก็สนับสนุนนะคะให้นายกมาจากการเลือกตั้งของเสียงประชาชนใช่ไหมคะ ก็โบอยากจะฝากถึงนายกนะคะที่มาจากการเลือกตั้งเนาะซึ่งด้วยวิธีไหนก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็แล้วแต่เนาะเออแต่ท่านก็ได้มาจากการเลือกตั้งนะคะของของประชาชนเหล่านั้นนะคะ ก็อยากจะให้ท่านเนี่ยช่วยพัฒนาประเทศนะคะ หรือว่า น้อมรับเนาะเปิดโอกาสให้กับคนที่เก่งๆเนี่ยเข้ามาช่วยบริหารให้ประเทศเนี่ยเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าการนำเอาฝ่ายค้านเนาะทั้งหลายนะคะเข้ามาช่วยพัฒนาให้ประเทศเนี่ยมันมีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น
แนนอยากจะให้นะคะ เปิดใจ รับคนเก่งๆในแต่ละพรรคเข้ามาร่วมบริหาร และแนนเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราจับมือกันนะคะ เราจะพาประเทศชาติผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้ค่ะ
ถ้าท่านลาออกนะคะ ท่านไม่ใช่ผู้แพ้ค่ะ ท่านคือผู้ชนะ ชนะใจคนทั้งประเทศค่ะ และท่านจะกลายเป็นยอดวีรบุรุษแห่งชาติทันที
และไม่อยากให้นะคะ มองคนเก่งเป็นศัตรู อยากให้ มองเห็นคนเก่งเป็นหัวใจของชาติค่ะ